เรื่องที่สองครับก็มีการ หารือกับกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขากกปสได้ประกาศ ตัวเป็นองค์รัฏฐาธิปัตย์โดยเฉพาะ การที่จะมีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีรวมทั้งครม.และมีการจะแต่งตั้งครม.ลักษณะการกระทำของนายสุเทพเป็นการจาบจ้วง เป็นการกระทำผิดการ ในการละเมิดพระราชอำนาจ ถือว่าเป็นกบฏของแผ่นดินนะครับผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสาม มาตราหนึ่งหนึ่งหก ซึ่งสมาชิกได้หารือกันเรื่องนี้ พร้อมกับมีความเห็นในการที่จะต้องไปแจ้งความนายสุเทพ เทือกสุบรรณกับพวก ในข้อหากบฏทุกพื้นที่นะครับเพราะถือว่าเป็นการปกป้อง ในการไม่ให้การล่วงละเมิดพระราชอำนาจ และก็ปกป้องประชาธิปไตย และถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นการท้าทายกฎหมาย ซึ่งสมาชิกก็ จะมีจะมีการดำเนินการ ในช่วงสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้า